เงี้ยก็ให้มือซ้ายเนี่ยรัวๆไว้แล้วมือขวาเข้ามา สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผม Up Kammathep ครับวันนี้เรามาสอนวิธีการตีคาบลูกคาบดอกนะครับตามที่มีหลายๆคอมเมนต์ขอกันเข้ามาว่าพี่ครับช่วยสอนวิธีการตีคาบลูกคาบดอกก่อนนะอธิบายก่อนการคาบลูกคาบดอกคืออะไรคือการตีเก็บผสมกับการตีแบบรัวดำเนินทำนองนะอย่างนี้ นะครับประมาณนี้นี่คือการตีคาบลูกคาบดอกนะครับซึ่ง โดยหลักๆผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะฝึกการรัวดำเนินทำนองว่าการรัวดำเนินทำนองจะต้องเป็นอย่างไรนะครับก็การรัวเนี่ยปกติมันจะรัวอย่างนี้ อันนี้คือรัวทั่วไปนะครับถ้ารัวดำเนินทำนองคือ เพราะฉะนั้นการตีคาบลูกคาบดอกจะต้องฝึกอย่างไรนะครับมันจะมีวิธีการฝึกสองแบบนะที่ผมเรียนมาแบบแรกคือการฝึกแบบช้าๆเลยนะ ซึ่งผลลัพธ์คือจะทำให้ตีได้ชัดแต่ผลเสียคือมันใช้เวลานานในการฝึกแล้วมันทรมานมากนะตอนที่ผมฝึกเด็กๆคือคุณครูก็จะให้ทำอย่างนี้เลย นะครับคือการฝึกแบบช้าๆเลยนะซึ่งการรัวดำเนินทำนองมีหลายแบบมากๆนะครับซึ่งคลิปต่อๆไปผมจะพยายามเอามานำเสนอแล้วกันนะ แต่วิธีการฝึกอีกแบบหนึ่งแบบที่สองคือการฝึกแบบ เร็ว ข้ามขั้นทางลัดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ผลเสียนะหลายๆคนก็ฝึกแบบนี้แล้วเขาก็ยังตีได้ชัดเช่นเดียวกันคือ เขาบอกให้เอามือซ้ายเนี่ยรัวไว้คล้ายๆกับกอ แล้วมือขวาเข้ามาเลยอย่างแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ให้มือซ้ายเนี่ยรัวๆไว้แล้วมือขวาเข้ามา เลยก็คือเอามือซ้ายเนี่ยกรอผมเคยได้ยินเขาบอกให้เอามือซ้ายกรอแล้วเอามือขวาเข้ามาเลยอย่างเช่น เอามือซ้ายกรอไว้มือขวาเข้ามานะมันก็คือจะฝึกเราจะก็คือฝึกแบบนี้มันจะตีช้าๆไม่ค่อยได้แบบ เนี่ยพอตีอย่างเงี้ยมันจะตีไม่ค่อยได้นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูว่าเพื่อนๆทำแบบไหนได้นะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ผมว่าการฝึกแบบแกะเทปหรือหาฟังจากวิดีโอเนี่ยมันอาจจะตีไม่ค่อยถูกนะครับก็อาจจะต้องเข้าหาคุณครูนะแต่ว่าก็มีคลิปสอน ในแต่ละเพลงที่หลายๆท่านนะครับครูทำตาม YouTube ไว้ก็สามารถไปแกะกันได้นะครับหนึ่งในนั้นก็มีจีนขิมใหญ่ที่ผมเคยทำไว้นะครับก็สามารถไปแกะกันได้แต่ว่ามันก็อาจจะยากนิดนึงก็ตีช้าๆไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมสอนผิดพลาดไปก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพราะว่าการฝึกระนาดเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแนวทางมากๆนะครับวันนี้ Up Kammathep สวัสดีครับ